สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งไข่จ้ะพี่น้อง ไข่เต็มท้องอยู่เด้อจ้าเนี่ย พุ้นน่ะ กับอันน้ำพริกแจ่วจ้า ผักของเฮาก็สิมีหอมรวมแล้วก็บักแข้ง แตงกวาจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน มาแซ่บๆนำแอปเปิลจ้า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ซดน้ำก่อนนะจ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆอยู่เด้อจ้ะ ต้มเปื่อยๆจ้ะพี่น้อง ฝนตกครั้งแรกของปีเด้อจ้ะพี่น้อง ทางบ้านแอปเปิลมัน เพิ่นก็เริ่มมาขายอึ่งหลายแล้วจ้ะ โลละ 300 400 แบงค์สันเลยจ้ะ มากินข้าวเที่ยงนำแอปเปิลเด้อจ้ะพี่น้อง ไข่มันเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ เป็นเด็กน้อยไหมจ้ะพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อย แม่แอปเปิลแล้วต้ม แอปเปิลก็สิกินแต่ไข่มันไหมจ้ะ แซ่บสุดยอดอีหลีจ้ะ ลมดีดีจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก็ไข่คือกันจ้ะ ไข่ตกจ้ะ ไข่มันจะออกมันๆ จ้ะพี่น้อง ไข่แน่นๆ เลยจ้ะ แอปเปิ้ลก็สิเอาอันนี้มันออกก่อนจ้ะ ไข่มันมันดีๆ จ้ะ น้ำหลายแฮงจ้ะพี่น้อง แอปเปิ้ลก็กินใต้ต้นลำไยเด้อจ้ะ ตัวนี้แน่นๆ จ้ะ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ แต่ว่าไข่แน่นคักจ้ะ ตัวสุดท้ายจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมมาม กินบ่สุภาพ ผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า